สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำงานของซุ้มพ่นน้ำยากันนะครับ ตัวเครื่องประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์จับการเคลื่อนไหว หัวสเปรย์ที่มีทั้งหมด 6 จุด และชุด control ฟังก์ชันจะมีระบบ manual และระบบ auto เดี๋ยวเรามาดูที่ระบบ manual นะครับ ก็คือเราบิดไปที่ manual หลอดไฟก็จะติดแสดงว่าตัวปั๊มเนี่ยทำงานดูดน้ำยาขึ้นมา ในโหมดเนี้ยหัวสเปรย์จะทำงานทันที เหมาะสำหรับช่วงเวลาเข้างานหรือว่าเดินเข้าห้าง ที่จะทำงานต่อเนื่องนะครับ อีกโหมดหนึ่งก็คือโหมด auto ก็แสดงปั๊มทำงานเหมือนกัน ตัวนี้จะทำงานคู่กับตัวเซ็นเซอร์ ซึ่งตัวเซ็นเซอร์สามารถปรับช่วงเวลาและความเข้มของแสงได้ และก็ขยับการจับคนที่จะเดินผ่านนะครับ ระยะองศา การทำงานก็คือเมื่อคนเดินผ่านไปครับ เซ็นเซอร์จับหัวสเปรย์ก็จะเริ่มทำงานนะครับ ตอนนี้เราตั้งไว้ประมาณ 10 วินาที จะสังเกตว่าหลังจาก 10 วินาทีแล้วเนี่ย หลอดไฟก็จะดับ หัวสเปรย์ก็จะหยุดทำงาน ดูนะครับ เนี่ยครับ แค่นี้เองครับสำหรับการใช้งานซุ้มพ่นน้ำยา สวัสดีครับ